ขออนุญาตลูกค้าพิเศษชิมนะคะ
นี่นะ <laughs> นี่นะ
บอกได้ตรงๆค่ะ
เอาตรงๆครับ
ค่ะสู้ยำเปิ้ลแซ่บเวอร์ได้ไหมคะ
<laughs> เจ้เล็กส้มตำยำสองครกนะไอ้สามครก
ค่ะ 3 ครก
อันนี้ ครกตำไทยก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เราใช้ต่างหากเลยค่ะ นะ ถ้าท่านใดอยากได้บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยนะคะ ครกสำรองในห้องมีเป็น10นะ
<laughs> ไม่ใช่แค่สามครกนะ
คุณมานี่จะได้มาอีกจังหวะจะโชว์ลีลาให้ดูแล้วค่ะ
นี่เดี๋ยวเจ๊โชว์ลีลาให้ดูนะ
ต้องขายดีจ้า ร้านเรา ตรงนี้เลยลูกค้าเรา
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้มาอยู่ร้านเจ๊เล็กนะ ส้มตำยำสามครกนะนี่ร้านใหม่เลยนะ นี่นะ ลูกค้ากำลังเยอะนะครับเดี๋ยวไปดูแม่เล็กยำในร้านกันนะ นี่เมนูแนะนำนะ เดี๋ยวทักทายเจ๊เล็กนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้เล็กสวัสดีครับ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะมาให้สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ยินดีต้อนรับนะคะช่อง
ครับ หนุ่มเมืองชล ชาแนลครับ
ค่ะ
นี่นะ
ค่ะ
เจ๊เล็กในคลิป กับตัวจริงไม่เหมือนกันเลยนะครับ
ค่ะ
ตัวจริงน่ารักมาก
ค่ะ อันนี้นะคะเป็น ส้มตำปูปลาร้าหอยดองนะคะ
ราคาเท่าไหร่ครับ
40 บาทค่ะ
ฮะ
ร้านเราเริ่มจากตำไทย30 บาท ถ้าเด็กเลยนะคะคิด20 บาท
หรอ
คุณยายก็20 บาทค่ะ
ถูกกว่าที่ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์อีก
<laughs> ไม่ละค่ะนะ เป็นไงคะ ร่ำรวยเฮงๆกัน
ทุกๆคนครับ
ค่ะทั่วหน้านะคะ
<laughs> นะหอยดองนะ
ค่ะ ใช้ เรามีทั่วไปละค่ะ ซีฟู้ดยันส้มตำธรรมดาอย่างเงี้ยนะคะ จ้ะ เนี่ย ตำปูปลาร้าหอยดอง40 บาท
40 บาท
ค่ะ
ถูกแบบไม่อยากเชื่อเลยนะครับ
ค่ะ ตำไทยก็เต็มเท่านี้แล้วค่ะ นะไปดูแลผักเผือกลูกดูแลเอานะ เดี๋ยวให้อะไรอ๋อนี่ไงมีตำไทยด้วยอ่ะ นะคะ ปะ
เดี๋ยวมาดูตำไทยนะครับ
ค่ะ
นี่นะติดตามมานานนะวันนี้หนุ่มเมืองชล ชาแนลได้มาแล้วนะ
จ้ะ นี่ตำไทย
<laughs> เจ้เล็กส้มตำยำสองครกนะเอ้ยสามครก
ค่ะ 3 ครก ค่ะ
อันนี้ ครกตำไทยก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เราใช้ต่างหากเลยค่ะ นะ ถ้าท่านใดอยากได้บริสุทธิ์ผุดผ่องเลยนะคะ ครกสำรองในห้องมีเป็น10นะ
<laughs> ไม่ใช่แค่สามครกนะ
ค่ะ มา
ดูแต่ดู
คุณมานี่ก็ได้มาเจอจังหวะจะโชว์ลีลาให้ดูแล้วกันนะ
นี่เดี๋ยวเจ๊โชว์ลีลาให้ดูนะ
คุณต้องถ่ายมุมกว้าง นะ ได้แล้ว
ได้นะ
ค่ะ เนี่ยเรียบร้อย
เท่าไหร่ครับครกนี้
30ค่ะ
30 บาท นี่นะใครว่าของเจ๊เล็กแพง
นะไม่ได้ขึ้นร้านเราจะต้องอะไรทุกอย่างราคาเดิมเลยค่ะ
ปกติ
ขายมา5 ปีแล้วนะคะ ป้าย นะ
นะ
เหลือส้มตำรวมทะเลสุกค่ะ เรามาชมกัน ได้อีกหนึ่งรอบ
ส้มตำได้อีกหนึ่ง
ค่ะ บางช่องมาก็ได้แค่ ตอนยำ
ครับ
ค่ะ
นี่นะ
รวมทะเลสุกนะ ค่ะ เนี่ยเราจะได้มีหอยแครง
หอยแครง
กล้ามปูนะคะ กล้ามปู และประกอบด้วย กุ้งสุก อันนี้มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ไม่เกี่ยวกับช่องน้องใหม่ใครมาถ่ายจะยังไงจะหน้าใหม่หลังใหม่ เหมือนเดิมค่ะ
เหมือนเดิม
ค่ะ ปั๊บเนี่ยนะคะ
เท่าไหร่ครับครกนี้
จ๋า100 บาท
100 บาทนะ
ใช่ สวัสดีค่ะ ดูแลพี่เบ่าวสาวดิ
คิวเยอะไหมครับ
ได้เลยล่ะค่ะเดี๋ยวหนูดูแลให้หนูให้สั่งไว้กับลูกสาวหนูก่อน หนูให้สั่งกับลูกสาวหนูไว้ก่อน คือหนูไปรับปากคิวคุณลูกค้าอยู่อีกครึ่งชั่วโมงนู้นน่ะ พี่ทานอะไรอะคะ ดูแล
กุ้งสุกหอยสองพยางค์
ค่ะ ได้โลก อันนี้คือยำสามหอย สามหอยของหนูจะเป็นสไตล์ถั่วตำ แล้วก็ใส่น้ำพริกเผาน้ำยำธรรมดา แล้วมัน จะได้ ความมัน
ของถั่ว
ใช่ค่ะ แล้วถั่วเธอต้องของใหม่ๆนะคะ
ใช่ถั่วคั่วใหม่
ถึงเราไม่ซื้อเองเราก็ต้องเลือกหา แปลง นางรม แล้วพอเราขาดแมงภู่ไปหนึ่งใช่ไหมคะ เราจะแนะนำคุณลูกค้าว่าจะเอากุ้งสด หรือกุ้งสุก
อืมเพิ่มเข้าไป
หรือไข่แดงชดเชยในราคาเดิม
เพิ่มเติมเข้าไป
ใช่
ไม่คิดเงินเพิ่ม
ไม่ คนเราจะค้าจะขาย
อืม
ค้าขายอย่างบริสุทธิ์ใจ
ครับ
อะไรที่มันราคามันแตกต่างกันไป เราก็ต้องแจ้งลูกค้านั่นคือจรรยาบรรณนะคะ
อาทิตย์หน้าเห็นว่าปักหลักจะมามั้งครับ
ค่ะ ปักหลักเขาก็บางครั้งก็เป็นแค่ข่าวก็ชอบเป็นข่าว
อืม
แซวเล่นเนี่ย เอาแล้วปักหลักโดนเราแกงอะมัน เมื่อไหร่จะมีโอกาสได้ไปบ้างเนาะ
ไปครับไปครับเดี๋ยวเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีเลยครับ
แล้วบังเอิญดูแลตัวเองได้นะคะ
<laughs>
อ๋อหนุ่มเมืองชล
หนุ่มเมืองชล ชาแนลนะครับ
ค่ะ เนี่ย แล้วเราก็เสิร์ฟเราเอาหอมเจียวโรยด้วยนะ เราเสิร์ฟเนี่ย100 บาท
100จุกๆเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาต่อเมนูกุ้งสดปลาร้านะ
เราปรุงไว้เรียบร้อย พอแซ่บเราก็ เติมหน่อย ปลาร้าร้านเราต้มเองนะคะ
นี่นะ
น้องไม้ครีมมาเหรอ นี่ คนนะ คุณมองเลยนะ
คนเลยครับ
ชิมไหมคะ
ไม่เป็นไรครับเชื่อมือครับ
โอเค มา เดี๋ยว เราให้เกียรติกันเลยจ้ะ เดี๋ยวคุณตามหนูไปที่คุณลูกค้าพิเศษท่านนี้นะคะ นะ เดี๋ยวหนูจะคุณตามหนูไปนะหนูจะไปให้ลูกค้าท่านนี้ชิม
มา เดี๋ยวเจ๊เล็กจะให้ลูกค้าชิมนะ
สักครู่นะคะ ของคุณแค่ขาดน้ำยำกลับบ้านค่ะ
นี่นะเดี๋ยวดูป้าเล็กจะให้ใครชิม
แป๊บเดียวนะคะ ค่ะ ดูดิลูกค้ามองเอาอะไรโต๊ะ9คุณโบ ขออนุญาตลูกค้าพิเศษชิมหน่อย
นี่นะ นี่นะ
บอกได้ตรงๆค่ะ
เอาตรงๆครับ
ค่ะสู้ยำเปิ้ลแซ่บเวอร์ได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
นี่นะเจเปิ้ลได้ยกโป้ให้เลยนะครับ
ค่ะ มา
อันนี้ไม่ได้อวยกันนะครับอร่อยจริงครับ
ค่ะ เออ มา <laughs> ร้านเรา อย่างนี้เลยลูกค้าเราอะ มา
นี่นะเท่าไหร่ครับ
70 บาทค่ะ
70 บาทนี่นะจุกๆเลยนะ
นะคะ น้องลูกเสิร์ฟโต๊ะ6สิลูก กุ้งสุกปลาร้า อ๋อยำก้ามปูสุกปลาร้า น้องเดี๋ยวกดน้ำร้อนมาให้แม่ด้วยนะ
มาต่อ
จะนั่งก่อนนะคะ
มาดูต่อนะครับ อันนี้เป็นตำข้าวโพดเหรอครับ
ส้มตำข้าวโพดไข่เค็มนะคะ โอเค
เท่าไหร่ครับเมนูนี้เจ๊เล็ก
50 บาทค่ะ
50 บาท
จ้ะ
นี่นะ
ใครกดน้ำร้อนให้แม่ยังลูก จ้ะ แต่เราไม่ได้ตำหรอกอันนี้เราจะใช้โกล วีลูกเอาไข่เค็มให้แม่ฟองไหมลูก มา หนูนะแอบมองคุณกันแค่แวบๆจริงๆค่ะ หนูดูจริง นะ
แอบมองแล้วเป็นยังไงครับ
ขายดีคุณขายดีอยู่ร้านป้ายเบลเลอร์บลล่า
<laughs>
นะคะ ไว้พรให้คุณรวยๆนะคะ เนี่ยหนูไปชิมด้วย หนูจะรู้มือหนู ปั๊บ ใน50 บาทนะคะ
นี่นะ50 บาทนะ
ไปลูกดูแลโต๊ะ6ลูก มา หมึกไข่ปลาร้า
ปลาร้านี่เตะจมูกเลยนะครับ หอมมากนะครับ
ต้มเองค่ะ แพ้หมดนะคะแต่อยากบีบนะ
หมึกไข่หมึกไข่
ค่ะ ไข่ เป็นไงคะเราถ่ายที่โต๊ะเขาฟาดเรียบแล้วมั้ง เวลาเจอคุณเปิ้ลได้ร้องเพลงได้นะ อะไรนะ เห็นเงียบๆฟาดเรียบเลยใช่ไหม
เห็นเงียบเงียบฟาดเรียบเลยนะคะ
<laughs> ปั๊บเนี่ย เอาจริงอะนะ รอเปล่า <laughs> ไม่รอ
ไม่เป็นไรครับกินยำมาทั้งวันแล้ว
<laughs> ค่ะ มา เนี่ยนะคะ
เท่าไหร่ครับ
120ค่ะ
จุกๆเลยนะ
เนี่ยค่ะ
นี่นะจุกๆเลยนะครับ
นะคะ ลูกดูแลโต๊ะ6แล้วอยู่อีกรายการเดียว
มาปิดท้ายที่เมนูก้ามปูนะ
ค่ะ ใครกดน้ำร้อนให้แม่นะลูกที่แม่พูดอ่ะ
แม่โต๊ะหนึ่งนะตำทะเล100ตำไทย30 3หอย100ปูปลาร้า
ทานคุณทานวาซาบิไหมคะ
ปูปลาร้าหอยดอง40
ดูดิว่าแม่ทำไป แม่ทำอะไรไปอ่ะ เอ้ยลองไปดูที่โต๊ะเลย นี่สุกปลาร้า ลูกถามลูกค้าได้ยังไม่เห็นมีปัญหาเลย มา เดี๋ยวหนูจะทำแซลมอน วาซาบิปลาร้าให้คุณทาน
งั้นเดี๋ยวมาปิดคลิปที่แซลมอนวาซาบิเลยครับ
จากอภินันทนาการจากเจ๊เล็ก
เจ๊เล็กเลี้ยงนะ นี่
<laughs> โอ้เรามอบน้ำใจให้ค่ะนะ มาอันนี้ยำก้ามปูก่อนเชิญกันนะคะ
ยำก้ามปูเท่าไหร่ครับ
100 เดียวค่ะ
100 บาท
ค่ะคุณเบนซ์บินอยู่กับเจ๊เล็กแล้ว ยังไม่ถึงฮะ อ๋อเหรอ ได้ลูกไป มา
นี่นะ100 บาทนะ
ค่ะ 100ค่ะ ใต้ เสิร์ฟ โต๊ะ6แล้วลูกนะ แซลมอนวาซาบิ
แล้วโต๊ะเก้ารอน้ำยำนะ
เดี๋ยวมาดูแซลมอนวาซาบินะ เมนูสุดท้ายจริงๆนะทีนี้นะ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล
เป้ป้ายหล่นลูก
Channel ด้วยนะครับ นี่นะ
ไม่ชิม
เดี๋ยวขอชิมน้ำยำหน่อยนะครับ
ได้สิคะ
ยืนนานแล้วน้ำลายไหลแล้วครับ
ค่ะ
<laughs> นะแซลมอนวาซาบินะปกติขายอะไรครับชุดนี้
ปกติจะขาย100 เดียวค่ะ
100 บาทนะ
จ้ะ
น้ำยำแบบฉ่ำว้าวเลยนะ
แต่ ค่ะแต่ไม่ได้ทำให้คุณ100 เดียวค่ะ น้ำใจของผมไม่ใช่100 เดียว
ฮะ
เดี๋ยวนะหนู
นี่นะแซลมอนมาเป็นชิ้นเลยนะโตๆเลยนะ
ค่ะ
เรียกว่าเป็นชุดอะไรดีนะชุดนี้นะ
ค่ะ ชุดอะไรดีอะคะอภินันทนาการเหรอคะ เป้เอ้ยเอาช้อนให้แม่คัน น้องเป้
นี่นะเดี๋ยวชิมเลยนะ นี่ป้าเล็กจัดให้เป็นคำเลยนะ นี่นะชิมยำทั้งวันนี่นะครับ
พอไหมคะ พอทั้งทุกอย่าง หยดเลอะ
โอเคครับ
ค่ะอันนี้
อร่อยมาก
ค่ะ จะทำเป็นเหล่าให้ เนี่ย
วาซาบิปี๊ดขึ้นจมูกเลย
ค่ะ จานไหม ไปไหมคะ มา
นี่นะ
นี่นะคะ เดี๋ยวไปให้คุณเปิ้ลตื่นดีกว่า <laughs> ค่ะพี่ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามขอบคุณครับไปได้สวัสดีครับ
จ้า โชคดีนะคะโชคดีค่ะ